สวัสดีครับที่นี่บริษัทแสงประไพผู้ผลิตและจำหน่ายไม้สัก ประสานนะครับและไม้สักโครงจ๊อยและไม้สักแปรรูปนะพอดีวันนี้ชมกันนะครับ ลูกค้าเขามารับนะครับมารับสินค้า วัดเองเลยเก่งมากๆเลยนะครับ ถามไปถามมานะครับ เป็นช่างด้วยนะครับลูกค้าเนี่ยท่านที่เป็นผู้หญิงนะ ก็เป็นช่างด้วยนะครับเนี่ยวัดจับตลับเมตรดูปั๊บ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 นะครับ คล่องตัวมากเลยนะครับ วันนี้เอารถมา2 คันนะครับ แล้วก็ลูกค้าเขาถูกใจมากนะครับ แล้วก็ช่วยกันยกขึ้นไป เอารถมา2 คันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังทำคลิปอยู่ครับพี่ ที่ทางนี้หน่อยทางนี้หน่อยทางนี้หน่อย ไม้สวยไหม สวยมาก <laughs> อันนี้ไม่ได้บอกล่วงหน้าเลยว่ากำลังทำคลิปนะครับ
สวยมากใสมาเรียบ
สายมาเรียบนะครับครับ
ของคม
โอเคโอเคขอขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับที่สนใจนะครับก็เข้ามาชมได้นะฮะ ที่แสงประไพนะครับอยู่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีเบอร์โทรศัพท์ 081-701-9172 ยินดีรับใช้นะครับสวัสดีครับ